สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สามร้อยสิบห้านะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่อง อ่าพี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำ พระสมเด็จสององค์นะครับเป็นพระที่ผมเก็บไว้นานแล้วนะครับก็วันนี้ก็อยากจะเอามาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ก็จะเอามา แบ่งปันราคาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับพี่ๆนะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้านะครับ หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้านะครับศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้าส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับผมมามามาชมกันเลยนะครับ อ่าองค์แรกนะครับพี่องค์แรกนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่สวยงามเรียบร้อยมากพี่ดูนะครับเป็นพระที่สวยงามเรียบร้อยมากองค์ล่ำทุกอย่าง องค์ล่ำล่ำหมดเลยนะพี่นะทุกอย่างองค์องค์ล่ำล่ำหมดเลยแล้วเนี่ยพี่เห็นไหม พี่เห็นไหมพระสมเด็จนะเขาจะมีร่องนะครับร่องเขาจะเป็นลักษณะเฉียงลงมานะครับพี่นะเห็นไหม อ่า เนี่ยองค์สวยๆคมๆเขาจะเป็นร่องแบบนี้นะพี่นะเป็นสันเป็นร่องแบบไม่ได้ลึกนะครับพี่ เราจะเห็นเหลี่ยมมุมเหลี่ยมสันนะครับ องค์นี้นะครับนี่นิยามคำว่าพระสวยหลังขี้เหร่นะพี่นะแล้วพลิกดูด้านหลังนะพี่ เห็นไหมพี่ นี่ด้านหลังนะครับดูรอยย่นย่นนะครับดูรอยย่นย่นแยะๆนะครับนี่ รอยย่นย่นปริปรินะครับนี่รอยปริปริแยะๆย่นย่นข้างหลังเห็นไหม อ่าแล้วมีมวลสารนะพี่เห็นไหมมีมวลสาร อ่านี่แหละครับสไตล์วัดระฆังนะพี่นะถ้ามีถ้าเป็นแบบเนี้ยโอ้โหดูง่ายสบายตาเลยพี่ดูง่ายสบายตาเลยว่าเป็นวัดระฆังนะครับอ่า นี่ มาดูกันนะครับผมด้านหน้านะครับเส้นซุ้มหวายพาซีกนะครับพี่เห็นไหมตรงนี้ระหว่างแขนโยเป็นเส้นแนวตรงนะพี่นะโยมาฝั่งนี้ตกขอบฝั่งนี้นะพี่นะ นี่เส้นบังคับพิมพ์ เส้นบังคับพิมพ์นะครับตก ระหว่างแขนฝั่งนี้นะพี่นะอ่าใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมนะพี่เกตนะครับนี่โอ้เผลอๆทะลุซุ้มเลยนะพี่นะเนี่ย วงแขนนะครับซอกรักแร้ฝั่งนี้จะสูงซอกตรงนี้ ฝั่งนี้จะต่ำนะครับ นี่วงแขนนะทิ้งดิ่งลงมาหักมาศอกมานี้โยขึ้นไปนะครับ แล้วองค์นี้มีเส้นใต้ฐานด้วยเหมือนกันนะพี่นะเห็นไหมคมๆต้องมีสวยๆต้องมีนะครับเห็นไหมเส้น สวยๆคมๆต้องมีนะครับพี่แล้วดูเห็นไหม องค์นี้เนื้อ เอ นะพี่นะเนื้อ เอ เนื้อ เอ ทำไมเขาถึงเรียกว่าเนื้อ เอ นะพี่เนื้อพระเนื้อ เอ เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ออกขาวๆนวลนวลๆนะพี่นะออกเนื้อขาวๆนวลๆครีมๆประมาณนี้พี่เขา เขาเรียกว่าเนื้อ เอ นะครับ เนี่ยเห็นไหมเส้นซุ้มใหญ่นะครับเส้นซุ้มใหญ่หวายผาซีกเลยนะครับหน้าสวยด้านหน้านี้สวยงามคมชัดลึกเลยพี่องค์นี้นะครับพระเดิมๆนะครับพระเดิมๆนะครับพระไม่ผ่านการใช้นะครับพระเดิมๆต้องบอกว่าพระชุดนี้สององค์เนี่ย ผมเก็บมาตั้งแต่ผมเริ่มเล่นพระครั้งแรกแล้วก็นั่งอัดกรอบพระอยู่นะครับพี่อ่าเช่าเก็บอ่า ลูกค้าเอามาปล่อยให้บ้างอะไรบ้างเก็บสะสมมาตั้งแต่ปีปลายปีสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับผมเก็บมาประมาณนั้นนะครับพี่นะพระชุดนี้นะครับอ่าสวยยังไงชอบยังไงก็โทรกันมาพูดคุยกันนะพี่นะแล้วดูด้านข้างพี่เห็นไหม ด้านข้างเห็นไหมตัดเรียบร้อยนะครับสองข้าง เห็นไหม ดูด้านหลังพี่เห็นไหมด้านหลังเห็นไหมรอยปลีๆย่นๆแยะๆนะครับนี่ ไหมเป็นคลื่นๆนะพี่เนี่ยแบบนี้หลังวัดระฆังนะครับแบบนี้หลังวัดระฆังแน่นอนนะพี่นะอ่ามามาเดี๋ยวมาลงกล้องให้ดูพี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะองค์นี้นะครับพี่นะ องค์นี้ผมขออนุญาตแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ อ่าที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้านะครับ นี่ครับพี่เห็นไหมเนื้อนี่แบบโอ้โหไม่ปลอกไม่ลอกเลยนะพี่นะบอกเลยว่าเนื้อไม่ปลอกไม่ลอกเลยก็มีแต่มวลสารเนี่ยพี่เห็นไหม ไหมที่รอยเขายุบตัวเห็นไหมเป็นโพรงๆข้างๆก้อนเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเนี่ยไล่ไล่ดูพี่เห็นไหมเห็นรูอากาศเขาไหมเขาเขาเรียกบางคนก็เรียกรูอากาศอ่าผมเรียกรอยรูเข็มนะพี่นะเขาเรียกรอยรูเข็มพี่เนี่ยเป็นรูๆเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกรอยรูเข็มนะพี่นะเนี่ยเอาไล่ไล่ดูนะครับตามซอกตามซุ้ม อ่านะครับพี่เห็นไหมองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะพี่นะเนี่ยพี่ดู เห็นไหมครับ ไม่เม็ดแดงนะครับเม็ดดำนะครับเม็ดหินสีเทาเนี่ยตรงนี้นะพี่ นี่นี่นี่เม็ดหินสีเทาตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมเม็ดหินสีเทา เห็นไหมอ่าเนี่ยเม็ดหินสีเทานะครับเม็ดเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดผงนะครับ เม็ดหินสีเทานะครับ อ่าองค์นี้ต้องบอกว่าเนื้อหาหนึบแน่นมากพี่หนึบแน่นมากนะ อ่าแล้วดูด้านหลังนะครับด้านหลัง เห็นไหมครับเห็นไหมเม็ดสีเทาเม็ดหินสีเทา แล้วดูรอยยกด้นรอยแยะนะครับพี่เห็นไหม อ่าองค์นี้คุ้มพี่ราคานี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะพี่นะ แปดพันห้าร้อย บาทองค์นี้จริงๆผมตั้งใจจะเปิดหมื่นกว่าบาทนะพี่นะผมตั้งใจจะเปิดหมื่นกว่าบาทแต่คิดไปคิดมาแล้วเอ๊ะ เราก็เก็บไว้นานละวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆในราคาให้พี่ๆสามารถยังต่อรองราคากันได้นะพี่นะ เห็นไหมด้านข้าง ดูด้านข้างพี่เห็นไหมเนี่ยดูด้านข้างพี่เห็นไหมด้านข้าง นี่ดูด้านหน้านะครับพี่นะค่อยๆไล่ดู เห็นไหมครับ ด้านข้างพี่ด้านข้างฝั่งนี้เห็นไหม ตัดเรียบร้อยด้านหลังพี่นะดูด้านหลัง เห็นไหมพี่ดูเม็ดมวลสารเม็ดผง รอยปริรอยแยะนะครับเห็นไหม รอยย่นนะครับเห็นไหม แบบนี้หนีไม่ออกครับตัวเนี้ยหลังวัดระฆังแน่นอนนะครับพี่พี่แบบนี้เห็นไหม โอ้โหองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับองค์นี้นะครับโอ้โดนกล้อง อ่าองค์ที่สองนะครับพี่องค์ที่สอง องค์ที่สองเนี่ย เขามาอย่างนี้เลยพี่พี่พี่ดูฝุ่น ดูฝุ่นตรงนี้ เห็นไหมมีฝุ่นมีหยักใยเห็นไหม แล้วองค์เนี้ยเขาหักนะพี่นะพระเขาหักนะหักมาแต่เดิมกับเจ้าของเลยนะพี่เห็นไหม แล้วเป็นพิมพ์ฐานแซมด้วยนะพี่พิมพ์ฐานแซม เป็นพระที่สวยคมมากพี่เป็นกรุบางขุนพรหมนะพี่นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะพี่นะเนี่ยคราบ คราบกรุนะพี่ เนี่ยครับดูเนื้อเขาด้วยครับพี่เห็นไหมดูเนื้อนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองแกะแกะให้ดูนะพี่นะผมลองแกะให้ดู แกะได้หรือเปล่าไม่รู้นะพี่ โอ้ แกะยากนะพี่นะเดี๋ยวผมแกะแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้แกะไม่ออกเลยพี่แกะไม่ออกนะองค์นี้นะครับอ่าขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะองค์นี้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เอาเป็นว่าผมเปิดแบ่งปันที่ ห้าพัน บาทแล้วกันพี่องค์นี้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาทนะพี่นะไม่ต้องต่อแล้วพี่ราคาเนี้ย ห้าพัน บาทพี่ ไม่ต้องต่อแล้วนะครับ ห้าพัน บาทองค์นี้นะครับเห็นไหมดูเนื้อหาด้วยครับดูความเก่า ดูเนื้อหาดูความเก่าดู อ่าคราบกรุนะครับอันนี้เป็นกรุเก่านะครับพี่เป็นกรุเก่าบางขุนพรหมนะครับเป็นกรุเก่าบางขุนพรหมนะครับพี่เห็นไหม พระนี่สวยคมชัดลึกเลยพี่พระนี่สวยคมชัดลึกเลยนะ เนี่ยเห็นไหม องค์นี้นะครับเอา ห้าพัน บาทแล้วกันพี่ ห้าพัน บาทนะพี่นะองค์นี้ ห้าพัน บาทนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ